อยู่ยังเซ
<laughs>
มือเป็นเฮียเลยนายนะ เห็นนี่ไหม นี่คือเตาปฏิกรณ์ยังไงล่ะแต่ฉันเข้าไปในเตา
อืม อืม ทำเหี้ย Hello there. <chuckles> ทำเหี้ยเข้าไปในเตา <laughs>
มาทำเฮียอะไรวะเนี่ย
คือต่อยกู กอดคอ
ก่อนกันก่อนกัน
กอดคอ กอดคอ ถูก ถูก กอดกูเปล่า ต่อยกูเปล่า
นี่มันให้กระโดดไปตรงช่องนี้ครับมันให้ลากกล่องไป
ว่าลากไง
แย่งกันลาก
<laughs> ลากไป
นี่วันนี้มีช่องอยู่ข้างบนเราต้องขึ้นไปฮะ
ไม่ ๆ เราไปทางนี้ไม่ใช่เหรอ?
ไปด้วย ไปด้วย
<chuckles>
เดินซอมบี้ เดินซอมบี้เลยเหี้ยเปิดให้กูเปิดให้กู เปิดให้กู ดูกำลังมหาศาลกำลังมหาศาล
อย่า <chuckles>
มันไม่ได้อ่ะ
กูจะออกยังไงอะ
ผมว่ารูนี้แหละมันต้องให้ออกไปจากรูนี้
ต้องเอื้อมมือจับกระโดดอย่างงี้
เฮ้ย
เอื้อม
โคตรเจ๋งทำไงอ่ะ
อึบ เฮ้ยได้
สอนผมสอนผมบ้างดิ
ย่า อ้าย ออกแล้ว <chuckles>
<laughs> กูยังเกาะอยู่เลย
อือ
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ไป ๆ ไป คลิก คลิกซ้ายกับคลิกขวาค้างมองขึ้นบน
มีการโผล่หน้าออกมา เอาเหี้ยตก
ทำงี้ ทำงี้ อืม เห็นไหม อื
เราดันกล่องชูมือขึ้นไป
ม <chuckles>
<laughs> ชูมือขึ้นเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ปีนวะ
ไอ้ ช่วยกูด้วย
เฮ้ย จับมือผมไว้ อ้าว <laughs>
เหี้ย
นี่ นี่ ต้องอย่างงี้
เฮ้ยโคตรเซียน กอดตูดกอดตูด
<chuckles> <chuckles> เฮ้ย ได้ ไป
เฮ้ยเรามาแล้วเราออกมาแล้วไป
<chuckles>
ไปไหนกันต่อดี
เฮ้ย
ไม่ ไม่
อื
เอากูมาเริ่มใหม่เลยสัสกูมาเริ่มใหม่
อออกมาวิ่งรอบ <chuckles> คุณ คุณไม่ต้องปีนแล้ว <chuckles> เฮ้ย ได้แล้ว
กูปีนทั้งนั้น
เฮ้ย
เอาไม้ไปด้วยเอาไม้หน้าสามไปด้วย
<chuckles> เผื่อเจอผีไง
แม่งกูจะกับคนงานเลย
เฮ้ย เราจะข้ามไปไงอะ? <laughs> อ้าว หลัง
มันให้เราต่อสะพานไปเราจะต่อ
ต่อไงอะ
ไงไม้หน้าสาม
<laughs> ไม้มันสั้นจังวะ
เฮียแล้วจะจะต่อไงวะไปเร็ว
<chuckles>
ติดติด ติด เหมือนคนเมาเดินเลยสัส
มันต้องมีไม้อย่างอื่นไม่ใช่เหรอวะ? โอ้ โหนต้นไม้นี่ได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยผมว่ามันให้ผลักต้นไม้ลง
<chuckles> เฮ้ย เอากล่อง แรงกระแทกจากกล่อง อืม อย่า อือ
อะไรกันที่จะ เฮ้ยเราจะต้องล้มมันให้ได้
เออ
กูไอ้ตองแต่งเลย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรตกมา
ไหนวะ
เฮ้ยแท่งอะไรอ่ะ
เฮ้ย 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 กดกดกดยิ้ม
เคยเหยาต้นไม้เรื่อยๆมันตกอ่ะต้นต้นไม้ใช้ขวานตัดออกไอ้เชี่ยกูก็เขย่าตั้งนาน
เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยแล้วไหนขวานอะ
ในขวานอยู่ไหนวะ
<chuckles>
มึงเดินเหี้ยเลยกูมึง
มองหาเหี้ยแล้ว
มึงเดินเหี้ย ซอมบี้ ซอมบี้
ไหนขวานวะ
เหมือนเด็กมันยาวอ่อนเดินเลย
<chuckles> ติดเหี้ยอะไรไม่รู้เนี่ยเฮ้ย
มันมีมีขวานปะ
นี่ไงขวาน เฮ้ยนี่ขวาน
จริงๆด้วยอยู่ข้างบน
เจอแล้ว ใช้ขวานตัดต้นไม้ มันตัดยังไงวะ
ถือ ถือไม่มีแรงถือแบบไม่แรงมันจะตัดได้อะนี่ตัดต้นนี้ตัดต้นนี้
ดึง
ตัดต้นนี้
<chuckles> มันขวานหรือ ช้อนทองวะ ทำไมกูยกไม่ขึ้น
มันติดอะไรอยู่ นี่มันติดไม้อยู่
<chuckles> เหี้ย ตัด ตัด
ตัดมันตัดมันเดี๋ยว
ตัด ตัด เฮ้ย อะ เฮ้ย มัน สะทกสะเทือนแล้ว ดึงเกงในแม่งเลย <chuckles>
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเศษไม้หล่นเศษไม้
<chuckles>
อ๋อเออ บางทีช่างไม้ นี่ไง
เออ นี่ไงร่วงแล้ว
ไม่ไม่ไม่อ้าว
<laughs>
อ๋ออ๋อไม่ต้องตัด
อ้าวเฮ้ย เฮ้ยประคองได้
เฮ้ยจับมันไว้จับมันไว้จับมันไว้
เฮ้ย <chuckles> คุณจับด้านหลังเดี๋ยวผมไปจับด้านหน้า
ลากซุง โอ้คนเดียวก็สามารถแบกซุงได้ไอ้เหี้ย
<chuckles>
แรงมหาศาลไปเลยไปเลย
<chuckles> เกาะไว้อยู่ เกาะไว้อยู่ <chuckles>
ก็เอาไว้เอ้าไปไหนแล้ว ไม่ไม่ ไม่ เฮ้ย
อุ๊ย อ้าว
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยต้องเคลียร์กล่องออกไปก่อน
จะรับไว้เอง จะรับไว้เอง
เฮ้ยมันจะหล่นไปแล้ว มันลำบากลำบนยังไว้ชีวิต
<chuckles>
ไปเลยสู่ความรุ่งเรืองอันไกลไป
อา
ไป
<chuckles> ร่วงไปกับไม้เลยอะ
เดินเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ช่วย ช่วยจากด้านหลัง
ดันเร็วดันเร็ว
<chuckles>
ดันเร็ว ไม่ทำเหี้ยอะไร ไม่ทำอะไร
<laughs>
เฮ้ยมันจะพาเราลงไปแล้วมันจะพาเราลงไปแล้วไป ผมล้างไว้ผมล้างไว้อยู่ผมล้างไว้ลา
เฮ้ยขึ้นมา <laughs>
ตอนนี้มันเข้าล็อกแล้ว ทำไม่เหี้ยเลย เฮ้ยผมรู้แล้วมันให้ทำงี้
ทำไงอะ
เกาะแล้วก็สลับมือไปเรื่อยครับ
พี่ไอเดียกี
เอามือ
ทำบ้าง
มือไม่ถึงมาแล้ว
แล้วก็
ไอ้ กูจะ กูจะ เราจะตายไปด้วยกันเราจะตายไปด้วยกันเราจะตายไปด้วยกัน
เฮ้ยเกาะไว้วีหนึ่ง เกาะไว้
ไม่
เกาะไว้
ไม่ ไม่ เราเราควรจะต้องจากกันตรงนี้แล้วแหละฉันจะไปรอนายที่ทางซ้าย
โอเคไว้ไปด้วย
ไม่ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยมันทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
แต่ว่า
ไอ้เหี้ย
ปล่อยปล่อย
ไอ้เหี้ย
ปล่อย
ผม
ปล่อย
ผมดึงไม่อยู่ผมดึงไม่อยู่ ผมดึงไม่อยู่ผมดึงไม่อยู่
เร็ว
ดึงผม
เร็ว
ดึงขึ้นไปดึงขึ้นไป อย่าปล่อยมือห้ามปล่อยมือเด็ดขาด
เฮ้ยเราจะขึ้นไปยังไงอะ
อืม อืมอืม ไปเร็วไปเร็วเย
เฮ้ย้เฮ้ย
กูได้แล้ว
เฮ้ยเอา
ปีนท่าขึ้นบันไดเหรอเหมือนลิง คือรู้มึงรู้รู้เหี้ยอะไร รู้เหี้ยอะไรยังไม่รู้เลยเข้าไปเฉยเลย ออกมาออกมา ออกมาออกมา
เฮ้ยตรงนี้มีไม้ด้วยอ่ะ มีกล่องไม้
มึงทำเหี้ยมึงทำเหี้ย ผมเป็นคุณแล้ว เออดัดหลังดัดหลัง เออมือทะลุตัวไอ้เหี้ยมือทะลุตัว มือทะลุหลัง เฮ้ยมาแล้ว
มี
อะไรวะเนี่ย
ผี
เหมือนคนไม่เคยเห็นเหมือนคนไม่เคยเห็นหิ่งห้อยมาก่อน จะหิ่งห้อยวะ มองเหี้ยเลยมองเหี้ยเหมือนคนเออ ท่าเดิมก็เมาเหมือนเดิม
<chuckles> เหมือนเพนกวินไหน
งะงะงะ
เงี้ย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 
เฮ้ยนี่มันโอ้โหไฮเทค
โหอะไรเนี่ย
โคตรไฮเทคเลย
ไฮเทค
โอ้โหโรงงานอะไรวะเนี่ย เฮียยากกว่าเดิมอีก
โรงงานทำขนม
ยากกว่าเดิมวะเนี่ยเฮ้ยนั่นอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย ค่อยตรงแต่ง
อะไรวะ
ไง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 
<laughs> <chuckles>
กอตูดกอตูด
โยกไว้ <chuckles>
แล้วมันติดอะไรอะดูดิไม่ไฟตามเราอะ
<chuckles>
สู่ความหวังอันไกลโพ้นย่า
อุ้ยเหี้ยอย่างเทพเลย
เปิดไงวะนี่ไง อ๋อ
เดี๋ยวจะลองกะ เดี๋ยว คือ <chuckles>
นี่ไงนี่ไง
คือ ปล่อย อุ้ย
อ้าว
อุ้ยเอา
มันไม่ให้ลงไป
อ้าว
อ้าวแล้วไม่เล็กอ่ะ ไม่ ไม่ไม่เล็กกู ไม่เล็กกู
<chuckles> อันนี้คัดลงมา หันลงมานี่ไงอ้าว
เฮ้ย
เอ้า
เอาอย่างนี้ก็ได้เหรอ
<laughs> แม่งดูดมาหมดเลยอ่ะ
เอาลง เออนั่นจะกูจะลงไปทำไมวะ
<chuckles> อย่างชอบท่าเดินเลย <chuckles>
มาแล้ว
<chuckles> เหมือนป้อนข้าวให้เด็กกินอ่ะ
มันใส่ไม่ได้วะ เฮ้ยติดเหรอวะ
คือ
ไม่ติด เอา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  มันใส่ไม่ได้
ขึ้นจับกระโดด <chuckles>
แล้วนี่คืออะไรอ่ะให้ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอะไรอ่ะ
เล่นวงจรแล้วเล่นวงจรแล้ว
เอาไอ้เหี้ย
เอา
เหี้ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
<chuckles> <laughs> มันต้องแบบห้ามห้ามกดเมาส์ไงแบบดิ่งไปเลย เอา <laughs>
มันหนักมันหนักแม่เหล็กอ่ะ ห้ามกดอะไรเลย
ใช่
เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยแล้วกู
อืม
กูติด
ยอ นี่ถึงแล้ว
กูยัง กูยังติดอยู่เลย
ลงไป <chuckles> มีมีประตูอีกชั้นหนึ่ง
เดินพร้อมกันเลย
<chuckles> จะจับตัว <laughs>
เอาหัวไปปาดขยโยกโดนหนีบแขนโดนหนีบแขน โดนหนีบแขน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยคุณเห็นผมไหม
โดนหนีบแขน ไหน
<chuckles> อยู่ข้างบนหัวกูเลยอ่ะ
เดี๋ยววะ
<laughs>
ไม่ต้องดูเลย ซูเปอร์แมนซูเปอร์แมน ซูเปอร์แมน
ดื อดือไปไหน <chuckles> มานี่ มานี่ จีเนียส
สะพานโค้ง
<chuckles> ยอเฮ้ยได้คุณได้แล้ว
มาแล้ว มาแล้ว
<laughs> แย่งกันทำเหี้ย
อย่าไป
แย่งกันทำเหี้ยอะไร <laughs>
เออ
ทำไมไม่ลงมา
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
<chuckles> โอ้ย <laughs> มานี่เลย <laughs> มานี่เลย <laughs>
เหมือนแบกศพเลย
ไปอยู่ด้วยกัน <laughs> <laughs> ปล่อยแม่ง
โอ้ลุกลุกคนจะ
<laughs>
ส่งมือมานี่ ส่งมือมานี่ อ้ว
<chuckles>
เกือบเลยเกือบเลย
<laughs> คุณไปก่อนเลยยืนต้นๆแล้วไปตรงกลาง เอาแล้วทำไมกูไปด้วยอ่ะ เอาเอา
เอาติดเสา
เอาเหี้ย <chuckles> คุยว่าจะได้
ไม่เอาแล้ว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  ไม่เอาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยคุณได้แล้วได้แล้ว <chuckles> ได้แล้ว
รีบไปเร็ว
<laughs>
ไปแล้ว
มองอะไรอะ มองอะไร
ไปดู
เป็นเหี้ยอะไร เป็นเหี้ยอะไร
ไปดูโอ้ยเฮียนี่ลูกใหญ่เลยปะเนี่ยดูดิครับลูกลูกใหญ่ยักษ์เลยอ่ะ
ไหนอะ
โอ้เนี่ยตรงหน้าเลยอ่ะ
โอ้ เราจะยกยังไงอะ
ไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ยไปไหน ยกไป ยกไป
ดิ้นดิ้นดิ้น ดิ้น
อย่า อย่า อย่าไปอย่าไป
เป็นฉากจบที่สวยงามเหลือเกินเป็นฉากจบที่สวยงามเหลือเกิน มันดำดำลาวาไปแล้ว
ไป เออ
เอาเอา เฮ้ยอะไรอ่ะ มีปุ่มปุ่มซ้ำอะไรด้วยครับที่นี่ที่ไหนเนี่ย
เก็บ เก็บ
ไอ้เหี้ยมีปุ่มทางออกให้ด้วย
ไหน
ปุ่มทางออก
<laughs>
ปุ่มทางออก